กองเรือที่แปดคาเวน ท่านครับ ขณะที่เรือรบลำอื่นของไฟบีเอลกำลังหลบหนี มีเรือลำหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปทางกราบซ้ายครับ ฮะ ทำยังไงดีครับท่าน แค่เรือเล็กๆลำเดียวไม่เป็นไรหรอก ติดต่อกองเรือที่อยู่แนวหน้าให้จัดการมัน ส่วนเราก็จะไล่ตามกองเรือไฟบีเอลต่อไป กองเรือที่สองไฟบีเอลฮะท่านผู้การบักมาแล้ว กองเรือคาเวนสตาร์บอร์ดกำลังไล่ตามหลัง ความเร็วล่ะ ความเร็วเดินเรือเท่าไหร่มีมีลมแรงจึงต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อคำนวณความเร็วครับ กองเรือคาเวนเข้าประชิด ความเร็วเรือของศัตรูเร็วมากครับทท่านผู้การ ต้องไปทั้งอย่างนี้แหละแต่แต่ว่าพวกมันกำลังไล่หลังมา ต่อให้สกัดหลุดออกไป แต่สุดท้าย นี่เป็นแผนการที่เดิมพันด้วยชีวิตของท่านผู้การ เรากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดซ่อนตัวอยู่ภายใต้กองเรือขนาดใหญ่เช่นนี้ ฉันน่ะอึดอัดเต็มทน ครับ กับปฏิบัติการนี้ที่ทำให้ผู้บัญชาการต้องเสี่ยงชีวิต ฉันอึดอัดที่ไม่สามารถเป็นผู้นำในปฏิบัติการได้ คาเวนอยู่ตรงหน้ากองเรือที่ติดตั้งคาวลินไปที่กราบซ้าย ระยะ สามจุดหนึ่ง ไม่สิ สามจุดสอง ไมล์ทะเล ศัตรูจะรัวกระสุนปืน นายท้ายเรือเตรียมตัว หลบเลี่ยง เคลื่อนที่ เอาละตอนนี้จะเป็นการเล่นไล่จับโดยมีชีวิตเราเป็นเดิมพัน วันนี้ขอแค่อดทนไว้ จนกว่าอาทิตย์จะตกเท่านั้น เรือทุกลำที่อยู่สังกัดกองเรือที่สองติดต่อกับเรือทุกลำในกองเรือที่หนึ่งของผู้บังคับการ ให้เราแจ้งว่าอะไรครับท่าน ต้องรอดให้ได้ บอกเขาว่าเราจะรอดไปด้วยกัน starboard อีกครั้ง Aye aye sir เรือปลากระทง ท่านผู้การบาร์คครับ ดูเหมือนเรือหลายลำในกองเรือที่สองจะโดนกระสุนเข้าแล้วอ่าคาเวน ไอ้พวกสารเลวนั่นใช้สัญชาตญาณดิบยิงมาเลยสินะ แม้จะอยู่ในระยะทางที่ไม่สามารถคำนวณได้ก็ตาม น่ากลัวชะมัดเลย ช็อตแรกที่ระยะ หกพัน เมตร ต่อให้ยิงกี่ร้อยนัดก็ไม่มีทางที่จะโดนอะไรได้ นี่ฉันวางแผนการที่เหนือธรรมชาติเกินไปหรือเปล่านะ ว่าแต่นาย ครับ นายจะทำได้ใช่ไหม ตามแผนของนายเอง ได้อยู่แล้วครับ อย่างที่ท่านผู้การบอก การดำเนินการนี้สามารถเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเราได้หลบพ้นสายตาพวกมันแล้วเท่านั้น ถึงแม้ว่าฉันจะเห็นด้วยกับนาย แต่ก็อดยอมรับไม่ได้ว่าแผนการของนายมันโคตรบ้าบิน ทั้งที่ตัวเองก็วางแผนที่จะพุ่งชนต้องๆเนี่ยนะ พวกเขาพบเราที่แนวหลังของศัตรู กองเรือหนึ่งทั้งหมดเปลี่ยนเส้นทางไปยังกาบซ้าย พวกมันเริ่มไล่ตามเรา ไม่เป็นไรหรอก อีกตั้งไกลกว่าที่พวกมันจะไล่ตามปลากระทงทัน ก็เคยบอกว่าเรือลำนี้เป็นต่อด้านความเร็ว อีกอย่างศัตรูงับเหยื่อแล้ว เริ่มแผนการเลยครับ นายเรือเดินหน้าเต็มกำลัง full ahead รับทราบครับ เดินหน้าเต็มกำลัง ศัตรูเร่งความเร็วหันไปทางเรือหลัก ระยะประมาณสี่ไมล์ทะเลครับ กองเรือ ตรวจสอบธง ตรวจสอบธงสัญลักษณ์กระบอกลูกตุ้มหนามไขว้ครับ คาเวนกองเรือที่สามครับ ดีเลย กองเรือที่สามเป็นกองเรือที่โง่เขลาและอ่อนประสบการณ์ที่สุดในบรรดาคาเวน พวกมันจะปฏิบัติการแค่ที่ได้เรียนมา อีกอย่างพวกมันคงลืมคำสั่งของเดรกไปแล้วด้วยซ้ำ ในใจพวกเขาคิดออกแค่เรื่องความรู้ทั่วไปเช่น อย่าปล่อยให้ศัตรูประชิดตัวได้ งั้นก็เหมาะเหม็งเลยนะครับ เอากุญแจมา จากนี้ไปฉันจะบังคับเอง ครับถ้าท่านผู้การบังคับเองเหรอ อืม ถ้าจะทำเรื่องบ้าๆ ก็จำเป็นต้องใช้คนบ้าๆ หา starboard Hard starboard กาบขวาหนึ่งร้อยองศา ย่า ยังแรงดีกันทุกคนเลยนะ กัปตันก็ยังฟิตปึงไม่เปลี่ยนเลย เฮ้ย มันโคลงเคลงกว่าที่คิด ฉันใช้เชือกพยุงร่างกายเพื่อช่วย แต่ก็ยังล็อกแน่นไม่พอ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย แม้จะต้องทนเจ็บเอวให้ได้ก็ตาม รู้ไหมว่าเราต้องมองหาอะไรต่อจากนี้ แน่อยู่แล้วครับ คิดว่าผมลืมงั้นเหรอครับ ใบเรือที่ใหญ่ที่สุดและอลังการที่สุดในบรรดากองเรือศัตรู กระบองลูกตุ้มหนามไขว้ เห็นแล้วครับ ถ้างั้นสิ่งที่นายต้องทำก็คือ ค้นหาคนที่มีเสื้อผ้าฉูดฉาดที่สุด ตำแหน่งที่คาดไว้คือชั้นบนใกล้กับดาดฟ้าเรือ ดีละ ป้อมสังเกตการณ์ระระยะทางปัจจุบันจากเรือศัตรูคือ สองจุดสอง ไมล์ทะเล ห่างจากเรือธงประมาณ สาม ไมล์ทะเล อยู่ในระยะสูงสุดของปืนใหญ่คาวาลินแล้ว ไม่เป็นไร ตราบใดที่แกลเลียนยังอยู่ข้างหน้า ไม่น่าจะสามารถยิงด้วยคาวาลินโง่ๆนั่นได้ เข้าไปใกล้อีก ถ้าเราไปอีก ศูนย์จุดห้า ไมล์ทะเล เราจะไปถึงระยะสูงสุดของปืนใหญ่เรือแกลเลียน ไม่เป็นไร กำลังเสริมขยับเข้าไปใกล้อีกได้หรือเปล่า ต้องเข้าใกล้อีก ศูนย์จุดเจ็ด ไมล์ทะเล ให้ได้อยู่ในระยะสัก หนึ่ง ไมล์ทะเลครับ ดี เข้าใกล้เรือแกเลียนได้อีกหนึ่งไมล์ทะเล ระยะทางจากเรือแกเลียนใกล้จะถึงสองไมล์ทะเลแล้ว ไม่ครับ ไม่ใช่ระยะระหว่างเรือแกเลียน ระยะทางจากเรือธงหนึ่งไมล์ทะเล รู้ใช่ไหมว่าพูดอะไรออกมา ถ้าระยะหนึ่งไมล์ทะเลจากเรือธงก็เท่ากับว่า ใช่แล้วครับทะท่านผู้การครับ เรื่องนั้นน่ะ ต่อให้ผู้การสั่งแล้วไม่ต้องลังเล นี่มันโคตรบ้าเลย ก็ผมบอกแล้วไงว่ามันเป็นแผนบ้าๆ งั้นก็ดี ในเมื่อฉันเป็นคนบังคับหางเสือบ้าๆนี่แล้ว มาบ้ากันให้สุดไปเลย เข้าประชิดเรือธงให้อยู่ในระยะหนึ่งไมล์ทะเล ปืนใหญ่ของศัตรูโดนคาวาลินจากเรือโจมตีอ้าฮ่าฮ่าสนุกจัดหลบโคตรเก่งในประวัติศาสตร์คงไม่มีใครที่อยากตายเพราะวางยุทธนาวีบ้าๆแบบนี้หรอกใช่ไหมเรือแกลเลียนศัตรูอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ไมล์ทะเลอีกไม่นานก็จะเข้าเขตระยะสูงสุดของปืนใหญ่ อย่าไปกลัวเรือปลากระทงไม่ใช่เรือช้าอึดอัดที่จะโดนกระสุนนัดแรกอันแสนสเปะสปะของพวกมันยิงเข้าหรอกนายเรือยึดจุดทิ้งระเบิดระยะทางปัจจุบัน หนึ่งจุดเจ็ด ไมล์ทะเลเราเข้าสู่ระยะปืนใหญ่แล้วคาดว่าพวกเขาจะยิงก่อนที่เราจะไปถึงประมาณ ศูนย์จุดสอง ไมล์ทะเล หอคอยได้ยินไหมเตรียมพอร์ตหลังจากหลบเลี่ยงไปในทิศทาง สามร้อยสี่สิบห้า องศาเราจะหมุนหัวเรือคืนสภาพเดิมทันทีระยะทางถึงเรือแกลเลียน หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเลพอร์ตอีกประมาณหนึ่งนาทีคาดว่าปืนทั้งหมดจะถูกยิงจากเรือธงและเรือแกลเลียนพุ่งตรงมาที่เราครับหอสังเกตการระยะทางไปยังเรือธงศัตรูและเรือแกลเลียนในอีกหนึ่งนาทีคืออีกประมาณหนึ่งนาที หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเลถึงเรือธงและ ศูนย์จุดเจ็ด ไมล์ทะเลถึงเรือแกลเลียนครับระยะทางจากเรือธงประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรและระยะทางจากเรือแกลเลียนประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรหนึ่งนาทีนับตั้งแต่ตอนนี้ก็หกสิบวิ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดกำลังเสริมฉันสามารถทำบางอย่างได้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีแค่เพียงครั้งเดียวนายสามารถรับมือต่อได้ไหม ได้อยู่แล้วครับถ้างั้นก็เริ่มเลย กระแสน้ำนิ่งคะคลื่นหายไปแล้วเร่งความเร็ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า หก ห้า ใจที่สุขุมเยือกเย็น สาม สอง หนึ่ง พุ่งเข้ามาแบบไม่มีหัวคิดไม่คิดว่าไฟเบียวจะมีพวกทึ่มแบบนั้นอยู่ด้วย เข้ามาเลยหนูน้อยคิดว่าอยู่แนวหลังแล้วจะทำอะไรได้หรือไงเตรียมโจมตีพร้อมหรือยังครับท่านการโจมตีพร้อมแล้วครับขอเพียงท่านสั่ง ท่านผู้การครับเรือปลากระทงไม่มีการยิงการเคลื่อนไหวในกองเรือที่สามอยู่ในความวุ่นวาย จริงเหรอยิงโดนนายพลเรือจริงๆเหรอจะบ้าแผนนี้มันสำเร็จจริงๆด้วย สมกับเป็นตาลุงแม้จะแค่นิดเดียวแต่ก็ยังส่งคนที่เหมาะสมมาเป็นกำลังเสริมถ้างั้นก็ถอยกันเถอะกัปตัน จะถอยไปไหนครับ ยังเหลือกองเรือแนวหลังอีกสามกองครับ หา หา พูดอะไรนะ ผมจะกำจัดผู้บัญชาการของกองเรือที่อยู่อีกสามลำในแนวหลังคาเวนให้ได้ครับ เราต้องทำลายแนวหลังทั้งหมดก่อนที่เดรกจะปรากฏตัว ท่านผู้การครับมัวทำอะไรอยู่ครับทำไมไม่กลับเรือ
การต่อสู้เพื่อขับไล่การโจมตีศัตรู ปฏิบัติการภารกิจพิเศษ ภายในพื้นที่ชายฝั่งได้ หนึ่ง ป้องกันการยกพลขึ้นบกของทหารคาเวนที่ชายฝั่งได้เป็นเวลา ยี่สิบ วัน หรือสังหารผู้บังคับการกองเรือ อย่างน้อย สี่ นาย หนึ่งทับสี่
ฮ่าเหลืออีกสามไม่มีอะไรให้ประมามันเป็นแผนที่เราคาดการไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรกเริ่มจะให้เสียเวลาอยู่ชายฝั่งได้ระหว่างช่วงเวลาสงครามที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลางั้นเหรอทำไม่ได้หรอกหากพลเรือเอกหรือนักเดินเรือเป็นผู้เล่นคงจะเกิดความสับสนเป็นเวลาพักใหญ่แต่เมื่อเป็น เอ็น พี ซี คำสั่งจึงจะถูกฟื้นคืนอย่างรวดเร็วหากต้องการจะยุติสถานการณ์นี้โดยเร็วที่สุดก่อนที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะเข้ามาฉันต้องโจมตีพลเรือเอกทั้งสี่ให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามปัญหาคือฉันไม่มีประสบการณ์ในการยิงปืนบนเรือและการจำกัดระยะทางระหว่างเรือศัตรูให้แคบลง skill กระแสน้ำนิ่งเร่งความเร็ว skill พุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่งท่านผู้การกลับเข้าแผนจู่โจมมะไม่ใช่แผนกาจู่โจมเร่งด่วนท่านผู้การครับหากไม่รีบเคลื่อนที่ไปยังกองเรือแนวหลังโดยเร็วที่สุดแล้วก็กองเรือทั้งสามอาจจะจับสังเกตได้ก่อนนะครับทท่านผู้การครับผมไม่ได้จะบอกให้ถอยหรอกนะครับแต่ท่านคงไม่ได้คิดจะเคลื่อนเรือไปตามแผนเขากองกำลังเสริมพูดจริงเหรอแค่สังหารพลเรือเอกหนึ่งคนและทำให้เกิดความสับสนสั้นๆในกองเรือเดียวมันเพียงพอก็จริงแต่ถ้าสามารถต่อสู้กับกองเรือคาเวนจนคว้าชัยชนะกลับไปได้มันจะดีกว่านะครับ <laughs> เยี่ยมเลยเปลี่ยนเส้นทางกลับไปแนวหลังของพวกคาเวนลดระยะห่างกับกองเรือทั้งสามอีกครั้งท่านผู้การเด็กๆไม่ต้องกลัวพวกเราคือใครเราคือชาวปลาซิฟิตไม่ใช่เหรอปลาที่ว่ายข้ามมหาสมุทรสีฟ้าครามไม่รู้จักเพลง Beyond the Blue Horizon หรือไงความสุขและชัยชนะของเราอยู่เพียงแค่เส้นขอบฟ้าเท่านั้นหา starboard จากนั้นเดินหน้าเต็มกำลังกองเรือที่เจ็ดคาเวนท่านผู้การข่าวด่วนครับผู้บัญชาการกองเรือที่สามเสียชีวิตแล้วครับว่าไงนะผู้บัญชาการกองเรือที่สามเสียชีวิตขณะที่กองเรือที่สามกำลังถูกดึงให้เข้าร่วมและจัดระเบียบใหม่โดยกองเรือที่สองที่อยู่ข้างๆยังไม่ทราบสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้บัญชาการครับทราบเพียงแค่ว่าเรือศัตรูกำลังเข้าใกล้กองเรือที่สองอย่างรวดเร็วว่าอะไรนะเลดลีตายแล้วเหรออะไรกันถ้าผู้บังคับบัญชา เอ็น พี ซี ไม่รู้แล้วจะทำยังไงชะใช่ครับเพราะว่านี่เป็นข่าวที่ถูกส่งทางช่องทางกระซิบ เอ็น พี ซี ก็เลยไม่รู้เรื่องเหรอ ฝ่ายพันธมิตรกองเรือที่สองของเราเปิดฉากยิงหลบเรือข้าศึกที่หนึ่งระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเล จากกองเรือที่สองฝ่ายพันธมิตรกำลังเข้าควบคุมกองเรือที่สามทำให้ประสิทธิภาพการโจมตี แล้วตกลงว่าเป็นไปได้ไหมที่จะปล่อยเรือเร็วเพื่อกีดขวางเส้นทางศัตรูกำลังมุ่งหน้าทำให้พวกมันไขว้เขวในขณะเดียวกันก็ยิงปืนใหญ่ออกไปพระผู้บัญชาการกองเรือที่สองถูกสังหารแล้วครับมีสัญญาณถูกส่งมาจากกองเรือที่สามยืนยันว่าผู้บังคับการกองเรือที่สามผู้บังคับการกองเรือที่สองเสียชีวิตแล้วคนถือธงรีบไปแจ้งผู้บังคับการกองเรือที่สี่ทันทีว่าให้ซ่อนตัวไว้ศัตรูมีอาวุธลับจากนั้นก็ติดต่อผู้บังคับการเรกตอนนี้ถ้าท่านผู้การทางนั้นผู้บัญชาการเรก
แปดแปด เกม แปดแปด เว็บเปิดใหม่เข้าแล้วติดเล่นแล้วแตก แตกสนั่นทั้งวันทั้งคืน สายสล็อต บอล บาร์ มีมาครบ จบในที่เดียว พร้อมกับระบบสมัยใหม่ที่โคตรเฟี้ยว เติมปุ๊บเข้าปั๊บ แป๊บเดียวไม่ต้องรอนาน พร้อมทีมงานแอดมินหลังบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดใจก็แอดไลน์มา แอท แปดแปด จี แปดแปด แอดมาไวๆโบนัสใกล้แตกแล้ว